โอละนอ แก้มไว้แก้มปลาลาแก้มน้องปลาลา แก้มผู้ฟังกับปลาลาแก้มหมอลำบุญช่วงเด่นดวงกับเป็นสีปลาลา ของหมู่เจ้าน่ะมีค่าพ่อหมื่นพ่อแสน ของหมู่ข่อยทอแขนหรือบ่มีพ่อบาท ขายก็ขายบ่ขาดบักฮาตาแดง ของหมู่เจ้าน่ะราคามันแพงข่อยย้อมเจ้าอยู่ ข่อยมีหัวปลาบูกับหอกคันหนัง ส่วนของเจ้าน่ะมีธรรมผาวังบอนขุนกลุ่มมันอยากเข้าไปสำรวจเจ้ามีสิ่งสวดสวดข่อยมีสิ่งกิโล ส่วนราคาขายบ่ได้เพราะโหลรถสมพื้นมึงแน่บักคอแห้ง โอ้ยละนอ ละเอ้ย สวยแล้ว ละเป็นว่าเด้อนางขันมาเข็นหน้านี่สายตาสอดใส มาเข็นหน้านี่สายตาสอดใสดอกเด้อนางเอ้ยตำหัวใจติงตังฟังแน่นแขนสวงมาคบเด้อมาคบเด้อมาคบแม่ยอดดวงกลางควงเวทีเข็นสติสวยงามวาบบามใจอายอธิบายบ่ถิกขอพอใจสัดส่วนนวลปันจัดอยู่ฟ้าขาวจ้าสองสี รักพี่นี่สักนิดไหมจ้ารักพี่นี่สักนิดไหมจ้าพี่จะปาเมียมาแต่งงานกับเธอหักเจ้านี่จริงๆนะเออหักเจ้านี่จริงๆนะเออตั้งแต่แรกพี่เจอหัวใจวุ่นวาย วุ่นวายกับวุ่นวายและวุ่นวาย มักอายแน่บ่น้องสาวมักอายแน่บ่น้องสาวถึงมายามเจ้าหนาวอายจะกอดน้องนอนทุกวันใจฉันอาวรณ์ทุกวันใจฉันอาวรณ์พี่ไม่หลอกไม่หลอนจะนอนแน่แบบหญิงหญิงคือน้องทองเจริญบ่เปิดนายหญิงคือน้องทองเจริญบ่เปิดนายบุญสวงเอ้ยเมียน้อยเอ้ยเมียใหญ่เอ้ยไผ่เด้นอสิได้กากำกายคานกุยขี้เทิงเจ้าเติงเลิงเป็นแต่เบิงควายปูเจ้าเติงเลิงเป็นแต่เบิงควายปูยอดพระทูเบื้องแม่นสี่แสนเอาบ่ดำคอรอคือต่อกลางให้ขั้นแม่นบุญขาดได้หัวใจอายสืนบาทเจ้าอาการเจ้าอาการบ้านอยู่คนใดเจ้าผู้สวมใส่ไหลใหญ่แค่นอหน้าเหืออายอยากตายเป็นเสือสวมทรงให้น้องใส่สิได้ลูกไหลในเสือเถือเพอโคกเธอเลอไผสีมือมองหมุนน้องเอ้ยน้องไผสิหนุนตักนางหยอกเงาเกาเล่นสิเป็นคนใดไทยนาน้องทมขุนบอลลมขุนกลมเสียงสีท่าบักอายน้ำไหลย้อยใส่ดิน โสพินดังนางกินนาลีโสพินดังนางกินนาลีวาสนาพี่ไม่มีบุญพี่ไม่เทียมทัน ทุกวันใจฉันเลื่อนลอย ทุกวันใจฉันเลื่อนลอยมีแต่ความเหงาง้อยโศกเศร้าเหงาสวงแต่ความเหงาง้อยโศกเศร้าเหงาสวงดวงของอายชะตาตกต่ำเป็นหมอลำตำต่อยบุตรน้อยบ่สมอมเอ้ยอมให้พี่จมปันทอนอมเอ้ยอมให้พี่จมปันทอนยาสุงอนไหลเด้อบักคาเลื่อนขืนงองามละออคือเจ้าเล่าคิงคือเสียนผิวกาดเนียนนี่ละแม่นตุยนุยผิวกาดเนียนนี่ละแม่นตุยนุยพ่อป่านแต้มแต่งเอาสูงเศร้าเงาปันตะลิงภูเขาน้องเอ้ยน้องไผเสียเอาหัวซ้อนเอาหัวซ้อนสิเอาหัวซ้อนบอนตาดตดหินงำสิเป็ดมวยปั๊มอยู่โดปนำโคอันบอนหินโคโมโคโคโมโคโคโมตูธรรมภควำน้องเอ้ยน้องอายอยากเป็ดมวยปั๊มสิกำกึ่งอยู่โดสาธุเด้อคุณพุทโธธรรมโมซอยบักเลินคืนนี้ขอให้ผมได้สีหีคนจักเถือแม่นสีเข้มคือเกลือกะสีเลียอยู่ดอกอายตายถิ่มกะสร้างผม ดอกอมบานได้บอกหอม ดอกอมบานได้บอกหอมไม่มันดอกพยอมบานเจ้าหอมดีนวรัตน์หรือจารุณีนวรัตน์หรือจารุณียังไม่สวยโสภีเหมือนดาราหมอลำซอกช้ำนี่หัวใจพี่มองซอกช้ำนี่หัวใจพี่มองขอบฟ้าเป็นสีทองพี่จะต้องจากไป หัวใจของอ้ายมันฟอหัวใจของอ้ายมันฟอหลอกให้พี่เจริญรอจนเท่าแก่ตายเสียใดน้องสิไปเป็นของเพิ่นดอกเด้อนางเอ้ยทองเจริญอยากของของคนสูนแทนรูปอ้อนแดนนางแบบดาราสูจิตตานั้นแม่นเมียหักพอพระอินยังแผ่อุมาอภรงามแท่สมทรงของเขาทองเจริญดาเหลาว่าบ่เทียมเทียบน้องทองก้อนทนเสน่ห์ไทยเป็นเปเป็นเป็นปีไพสีเดมือใบตายในกระต่ายกันบ่เลือกวันหน้ามือว่าลักเหลือเหลือหล่นเกินคนในแผ่นดาราหนักนี่แหละแม่นไทยแลนด์ฮอลลีวูดว่ากูตัวไอ้กะบ่สน มักคนก็มาหลายหมื่นแล้วมักคนก็มาหลายหมื่นแล้วไม่เห็นมีวี่แววถูกต้องชะตานวรัตน์หรืออภัสลานวรัตน์หรืออภัสลายังไม่สวยโสภาเหมือนน้องบางเลยเคยเห็นคนสวยเชียงใหม่ เคยเห็นคนสวยเชียงใหม่ประกวดนางสาวไทยมาหลายหมื่นคนยลดาไอ้ก็ไม่เคยสน พรทิพย์ไอ้ก็ไม่เคยสนสุพรรณสาหรือสุคนไม่เคยบ่นบางเลยเคยเห็นแล้วแอวบากลังคองเคยเห็นแล้วแอวบางลังคองยังบ่เทียมเทียบน้องปันอินปันปอดลงคิ้วคัดโพงเหมือนดังคันซ้อนขนตางอนนัดแม่นคิงผมจักถูกสมดมแก้มบัดนางหัวนางแย่มพอปลาละแสงแก้วแกงแพงปันใดนี่ละแม่นแล้วน้องขาดองเจ้าแม่หนูไผ่เดนอสิคดขี้ขู่ไผ่เดนอสิคดขี้ขู่คดคดขี้ขู่คดขี้ขู่ปอมลินกินหวานบุญสมพันธ์ทองเจริญห่างเหินป่านฟ้าน้องคือดาลาแจงแสงนวลเต็มเปี่ยมกระต่ายเทียมอยากได้มันไก่เยินห่างหลาย เจ้าหลับลายสูงบังยายเจ้าผู้ไทยเหือสวงสูงบังยายจังผู้ไทยเหือสวงน้องเอ้ยน้องไผจะเป็นคู่ควงไผสิเป็นคู่ควงก็แขนนางอวดโง่คือสิกูลืนคนเจ้าอดตนมักกะตนเครือแตงเจ้าอ่อนตนมักกะตนเครือแตงเจ้าผู้แสงตามนบาดในใจอายบุญสวงเอ้ยขั้นเจ้าตายเป็นฝ่ายอายสิตายเป็นไหมหลังคาได้นอนห่วมตายเป็นผ้าขมนวมเสานางได้ตุ่มคุมไว้เมื่อหนาวเป็นข้าวเจ้าตนพี่เป็นนาฝ่ายตายไปเป็นนาเฟืองอยู่เฮียงกับน้องตายเป็นแห่ทองเจริญเป็นของเจ้าเป็นมองอายเป็นป่าคอใหญ่เจ้าเป็นไหอายเป็นป่าแดกลาไปหาส่วนหมูนอนแสนงอนจริงนะหน้ามนแสนงอนจริงนะหน้ามนรักคนเหมือนพี่ไม่มีผิด รักคนเหมือนพี่ไม่มีผิดให้พี่ขอจุมพิษจะได้ไหมนวลปรางรักนางเกิดมันดาวรักฟ้า รักนางเกิดมันดาวรักฟ้ายิ่งกว่าฝูงมัดสารักสายวาลิน ก็ยารักผืนแผ่นดิน ก็ยารักผืนแผ่นดินพี่รักสมยุพินจนหายสิ้นลมปานพี่รักสมยุพินจนหายสิ้นลมปานสาบันในท้องเจริญเกินสื่อยึดถือความรักแค่บ่แปรปิ่นเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงบ่แปรปิ่นเปลี่ยนแปลงแดงหุ่นหุ่นตุนพ่อปันดองเต่าไผ่นอเดา